ก็สวัสดีกันทุกคนนะครับผมวันนี้ผมจะมา มานี่ครับผม เอ่อ วิธีการต่อเมาส์และคีย์บอร์ดแยกนะครับผมเพราะคีย์บอร์ดของผมผมใช้ตัวไหนก็ได้ครับผมที่มันเป็นบลูทูธหรือไม่เป็นบลูทูธแต่ถ้ามันไม่เป็นบลูทูธนะครับผมให้เราซื้อ หัวต่อแบบนี้ที่มัน ที่มัน มีพอร์ตเยอะๆอันนี้ผมไม่ได้ซื้อมาผมมีของแท็บเล็ตอยู่ ผมเอามาต่อ ถ้าว่าสมมุติเราซื้อหัวต่อแบบนี้เราต้องดูสเปคด้วยนะครับผมว่า ว่ามันชาร์จไฟรองรับการชาร์จไฟเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันมันรองรับไฟแค่สามสิบวัตต์ มันไม่สามารถชาร์จเข้าในนี้ได้เพราะว่า ถ้าเราอ่านอ่านดูตามสเปคที่ว่าไว้ใช้กับโน้ตบุ๊กหรือว่า MacBook หรือว่าอะไรแบบนี้มันจะรองรับการชาร์จไฟได้ประมาณหกสิบวัตต์ขึ้นถึงหนึ่งร้อยวัตต์นะครับผมต้องดูด้วยนะครับผมเพราะตัวนี้ตัว ASUS Ally นี้มันมันชาร์จไฟอยู่ที่กี่วัตต์ ผมขอดูก่อน ไม่แน่ใจนะครับ หกสิบห้าวัตต์ครับผมหกสิบห้าวัตต์ เราต้องซื้อให้มันสเปคที่สูงนะครับผมถ้าว่าไม่สูงมันมันไม่สามารถชาร์จไฟได้นะครับผม เพราะตัวนี้มันมันเสียบไฟเข้าได้แต่ว่ามันไม่สามารถชาร์จไฟได้นะครับผม ง่ายๆครับผมว่าเราก็เปิดจอคอมพิวเตอร์ปุ๊บ แล้วก็สายมาครับผมสายนี่เปิดแล้ว นี่สายเป็นสายของ เขาเรียกเขาเรียกอะไรนะ เอ่อ H เอช ดี ไอ ครับผมสาย เอช ดี ไอ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยครับผมเสียบเข้าไป พอดีเมาส์ของผมตัวนี้มันเป็นตัวของตัวเอ่อนี่ มันไม่ มันไม่สามารถเปิดบลูทูธได้มันต่อได้เฉพาะเอ่อเป็น ไวเลสเลย ไวเลสเลยนะครับผม มันไม่สามารถเปิดเป็นบลูทูธได้นะครับผมผมต้องเอาอ่าตัวลิงก์เป็น สองจุดศูนย์ นี้มาเสียบกับ นี่เลย ตัวเดียวรูเดียวแต่ว่าคีย์บอร์ดผมก็เปิดแบบบลูทูธหน่อย สายนี้เราสามารถเสียบ สายชาร์จของมันเราสามารถเสียบเข้าได้นะครับผมแต่ว่าไฟไม่เข้าเราต้องซื้อที่รองรับตามสเปคนะตามคู่มือ ตามที่ผมบอกต้องดูว่า มันไฟเข้าประมาณหนึ่งร้อยวัตต์หรือหกสิบวัตต์ขึ้นนะครับผมไม่อย่างนั้นซื้อมาเปลืองเงินเปล่า แล้วจอคอมพิวเตอร์เปิดแล้ว เปิดคีย์บอร์ดครับผมคีย์บอร์ดสกปรกจังเลย เรียบร้อยแล้วก็เสียบ กดลิงก์บลูทูธก่อนปุ๊บ นี่กด เปิดบลูทูธก่อน หาเจอแล้วไหม นี่ไง กดรหัสก่อน ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เรียบร้อยแล้วครับผมเชื่อมต่อแล้วบลูทูธ นี่ไฟไฟไฟหยุดวิ่งแล้ว ไฟที่เครื่องหยุดวิ่งแล้ว แล้วก็เราก็เสียบเข้าไปเลยครับผม ง่ายนิดเดียว พอเราเสียบปุ๊บจอมันจะดับนะครับผมนี่ จอมันจะดับนู่นมันมาแล้วเดี๋ยวผมเปิดให้ดูปุ๊บ นี่ครับผมมาแล้ว นี่มันเอียงนิดหน่อย แต่งหน่อยโอเคครับผมเข้าได้แล้วปกติใช้เมาส์คีย์บอร์ด เราจะทำอะไรดีเข้ามาก็ ไปดูอะไร YouTube นะ YouTube ดีกว่า ดูอะไรได้บ้างที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ นี่ชัดแจ๋วเลยจอจอของผมเป็นจอ สอง เค นะครับผมนี่ ใช้ทำงานได้หรืออะไรได้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมผมไม่มีโปรแกรมตัดต่อเดี๋ยวผมจะมาทำตัดต่อให้นะครับผมใช้งานได้ปกติพิมพ์ ไม่เพี้ยนพิมพ์มาทุกอย่างใช้งานแบบคอมพิวเตอร์เลยครับผม นี่ พิมพ์อะไรก็ได้ตึ๊ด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  ขึ้นอยู่ครับนี่ปกติ ลบ กดตัวเลข นี่ปกติ เรียบร้อยนำแพดทำงานตัวเลขมาครับผม ถือว่าไม่ใช่ซื้อเป็นเครื่องเล่นเกมนะครับผมเป็นเครื่องพกพาได้เดี๋ยวผมคลิปหน้าผมจะพามา ลองตัดต่อคลิปเปิดอะไรดีสักอย่างเดี๋ยวๆที่มันไม่ โดนลิขสิทธิ์มั้ง เอาเปิดอันนี้ดีกว่าน่าจะไม่โดนนะเออ สี่ เค ไปเลยเออลองเปิดคลิปวิดีโอ สี่ เค ไปเลยหกสิบเฟรมเป็นยังไง มันจะไหวแค่ไหน แปด เค ไปเลย เอาแต่ปัญหาเราต้องมีอืม นี่ครับผมเราเราเราต้องมีอะไรนะ ตรงนี้รูไว้ไว้เสียบ สายแจ็คเพราะเสียงไม่ออกนะครับผมนี่ นี่เสียงมันไปตรงนู้น คือเราต้องมีมอนิเตอร์ที่ว่าเอาเราต้องมีจอจอที่ว่ามันมีเสียงก็ได้ครับผมใช้ได้ครับผมเพราะมันไปเสียงไปทาง เอช ดี เอ็ม ไอ อ่ะลองดู สี่ เค โอ้ภาพเนียนกริบเลย ไม่ใช่ สี่ เค แปด เค แล้วผมเปิด นี่ อ๋อ สี่ เค ครับผมนี่ถูกแล้ว ภาพเนียนกริบเลยครับผมนี่ดูจอไหวครับผมซื้อมาเอามาทำอย่างอื่นได้ดูหนังฟังเพลงทำอะไรได้หมดทุกอย่าง คุ้ม คุ้มมากครับผม ลงโปรแกรมลงอะไรมันไม่มีข้อจำกัด มันไม่เหมือนพวกเกม พวกที่ออกมาไว้เล่นเกมอย่างเดียวอ่ะมันไม่ได้แบบนั้น โอเคครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำแบบตัดต่อให้ครับผม ตัดต่อคลิปให้ ปกติใช้งานได้ฟินฟินฟิลฟิลวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมต้องขอขอบคุณคนที่ ที่กดติดตามผมไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆอัปเดตให้เสมอนะครับผม อยากรู้อะไรก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยครับผมข้างล่างเดี๋ยวผมจะทำให้ครับผม สวัสดีครับ